ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดเรื่องราวของ Honda ADV 350 Urban Racer Edition ที่มีกระแสข่าวโด่งดังในช่วงปลายเดือนเมษายน พ.ศ. 2565 ที่ผ่านมา ซึ่งผมได้มีการวิเคราะห์สถานการณ์ไปแล้ว 2 คลิปหรือ 2 ตอนด้วยกัน มาถึงวันนี้ก็มีคุณผู้ชมหลายท่านสงสัย สอบถามกันเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องราวของข่าวประชาสัมพันธ์ จากตำรวจภูธรจังหวัดปราจีนบุรี สรุปแล้วเรื่องนี้ยังไงกันแน่ ADV 350 Urban Racer Edition รุ่นพิเศษที่ติดตั้งท่อไอเสียของโยชิมุระ มีเสียงดังเกิน 95 เดซิเบลจริงหรือเปล่า หรือตำรวจทำการตรวจวัดเสียงผิดพลาด หรือเครื่องมือวัดเสียงมีความผิดพลาด ไม่ได้มาตรฐาน ไม่ได้มีการตรวจสอบเรื่องของการปรับค่ามาตรฐานให้ถูกต้อง เรื่องราวเป็นยังไงกันแน่ อยากให้ผมช่วยตอบคำถามเรื่องนี้ให้ชัดเจน สำหรับข่าวประชาสัมพันธ์ที่คุณผู้ชมสอบถามกันเข้ามานั้น มาจากตำรวจภูธรจังหวัดปราจีนบุรี นำเสนอผ่านทาง Facebook โดยมีการกล่าวถึงการแชร์ข้อมูลจาก Facebook Live ของไทยรัฐออนไลน์ เมื่อวันที่ 22 เมษายน พ.ศ. 2565 เกี่ยวกับเรื่องราวของผู้ใช้รถมอเตอร์ไซค์ท่านหนึ่ง ที่ออกรถ ADV 350 Urban Racer Edition ขับขี่ได้เพียง 2 วัน ก็ถูกตำรวจจับและปรับ 2,000 บาท อันเนื่องมาจากเสียงท่อไอเสียดังเกินกำหนด โดยทางผู้กำกับของสภ.เมืองปราจีนบุรี ได้มีการสั่งการ ให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เกี่ยวข้อง ทำการตรวจสอบข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าว ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 6 เมษายน พ.ศ. 2565 โดยนายพัฒนันพงษ์กำเนิด ได้ขับขี่มอเตอร์ไซค์ Honda ADV 350 ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน และได้ยินเสียงท่อไอเสียดังกว่าปกติ จึงเรียกให้หยุดรถและทำการตรวจสอบเสียงท่อ และได้เชิญมาที่สภ.เมืองปราจีนบุรี เพื่อทำการตรวจวัดเสียง ด้วยเครื่องมือวัดก็ปรากฏว่าวัดค่าได้ 124.6 เดซิเบล มาถึงตรงนี้ผมจะอธิบายเพิ่มเติมก็คือว่า ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นได้มีการตรวจวัดครั้งแรก โดยใช้รอบเครื่องยนต์ประมาณ 5,000 รอบต่อนาที วัดเสียงได้ 148 เดซิเบล และเมื่อปล่อยให้เครื่องยนต์อยู่ในรอบเดินเบา ยังวัดได้สูงถึง 124.6 เดซิเบล ซึ่งเกินกว่ากฎหมายกำหนดไว้ และยังมีการแจ้งข้อหาอีกหลายข้อหาด้วยกันครับ ก็คือ ขับรถโดยไม่มีใบอนุญาต ใช้รถโดยไม่มีแผ่นป้ายทะเบียน ใช้รถที่ถูกเพิกถอนการจดทะเบียน ใช้รถที่ยังไม่ได้เสียภาษีประจำปี แจ้งการไม่ใช้รถ และทะเบียนรถถูกระงับ รวมถึงการใช้รถที่มีส่วนควบคุมรถ หรืออุปกรณ์ไม่ครบถ้วน รวมทั้งหมดเปรียบเทียบปรับ 2,000 บาท นี่คือข้อความที่ปรากฏอยู่บน ข่าวประชาสัมพันธ์ของตำรวจภูธรปราจีนบุรีครับ ในข้อหาอื่นๆนั้น ผมยังไม่อยากกล่าวถึงในที่นี้เพราะว่ามันจะยืดยาวเกินไป จุดสำคัญก็คือการตรวจวัดเสียงของท่อไอเสียโยชิมุระที่ติดตั้งมากับรถ Honda ADV 350 ที่ปรากฏวัดค่าได้สูงถึง 148 เดซิเบลที่ 5,000 รอบต่อนาที และรอบเดินเบา 124.6 เดซิเบล ตรงจุดนี้แหละครับที่ผมบอกว่าเป็นความคลาดเคลื่อนหรือเป็นความผิดพลาดที่ค่อนข้างมากครับ เพราะว่าตัวเลขที่ออกมา 148 เดซิเบลนั้น มันดังกว่าเครื่องบินเจ็ตขณะ take off ขึ้นจากลานบิน หรือแม้แต่รอบเดินเบาที่ดังถึง 124.6 เดซิเบลนั้นก็เป็นไปไม่ได้ครับ เพราะว่าดังเกินไป เทียบเท่ากับเสียงปืน เสียงประทัด เสียงสว่านเจาะถนนคอนกรีตที่ดังมาก ซึ่งดูยังไงแล้วก็เป็นไปไม่ได้กับตัวเลขเหล่านี้ ผมจึงได้บอกคุณผู้ชมไปครับว่า วิธีการวัดเสียงของตำรวจที่ปราจีนบุรีนั้น มีความผิดพลาดคลาดเคลื่อนอย่างมากทีเดียวหนึ่งก็คือสถานที่ตรวจวัดเสียงนั้น อยู่ในที่ร่มมีหลังคา และด้านหลังตัวรถก็คือกำแพงของตัวตึกสภ.เมืองปราจีนบุรี 2. การวางตำแหน่งของเครื่องวัดทำมุมไม่ถึง 45 องศา 3. รอบเครื่องยนต์ที่ใช้วัดเสียงนั้นไม่ใช่ 5,000 รอบต่อนาที หรือครึ่งหนึ่งของคันเร่ง หรือครึ่งหนึ่งของรอบเครื่องยนต์สูงสุดที่เห็นบนหน้าปัด รอบเครื่องยนต์ที่แท้จริงในการวัดเสียงของ ADV 350 จะอยู่ที่ 3,750 รอบต่อนาที ครึ่งหนึ่งของรอบแรงม้าสูงสุดก็คือ 7,500 รอบต่อนาทีนั่นเอง ซึ่งในข้อนี้รถแต่ละคันจะมีแรงม้าสูงสุดที่ไม่เท่ากัน ที่รอบเครื่องยนต์แตกต่างกัน จึงเป็นปัญหาของการตรวจวัดเสียงในทุกครั้งที่ผ่านมา ข้อที่ 4สำคัญมากที่สุดก็คือว่า การวางตำแหน่งของเครื่องมือวัดเสียง โดยการใช้เหล็กวัดระยะห่าง เสียบไปที่ปลายท่อ หรือสัมผัสกับปลายท่อไอเสีย ซึ่งจะเกิดแรงสั่นสะเทือนที่สูงมากมายังเครื่องมือวัด ส่งผลให้ตัวเลขที่ออกมามีความคลาดเคลื่อนอย่างมากมายทีเดียว ทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมานี้จึงเป็นความผิดพลาดในการตรวจวัดเสียง ที่น่าจะเกิดขึ้นกับตำรวจทุกท้องที่ โดยเฉพาะเรื่องของการกำหนดรอบวัดเสียง ครึ่งหนึ่งของรอบแรงม้าสูงสุด ซึ่งตำรวจส่วนใหญ่จะไม่มีข้อมูลเรื่องราวเหล่านี้ ดังนั้นค่าที่วัดออกมาจึงผิดพลาดอย่างแน่นอน ส่วนคุณผู้ชมที่สอบถามกันเข้ามาว่า มีการถอดจุกลดเสียงหรือเปล่าคำตอบก็คือ ยืนยันกับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับว่า ท่อโยชิมุระรุ่นนี้ไม่มีจุกลดเสียงครับ เพราะว่าเสียงที่ออกมานั้นไม่เกิน 95 เดซิเบลอย่างแน่นอน เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ของโยชิมุระเอเชีย ตรวจเช็ครถคันเดียวกันนี้แล้ว ด้วยการวัดที่ถูกต้องเสียงจะอยู่ที่ประมาณ 93.5 เดซิเบลครับ สรุปอีกครั้งหนึ่งกับปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่า การที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นขาดข้อมูล ขาดความรู้พื้นฐาน ที่เกี่ยวข้องกับมอเตอร์ไซค์หรือว่าการวัดเสียงที่ถูกต้อง จึงทำให้เกิดปัญหาเหล่านี้ขึ้นมา และผมก็เชื่อว่าจะเป็นปัญหาต่อไปในอนาคต เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ